สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องยายนิวแคนาดาอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเนาะค่ะเนาะเรื่องอันบอสบอยศิริชัยโพสต์แบบนี้เนาะค่ะเนาะแฟนต่างคนต่าง support กัน คือดีที่สุดได้เท่าไหร่ก็ยินดีมีเท่าไหร่ก็พอใจแล้วก็ รูปหัวใจสีแดงกับสีส้มเนาะค่ะเนาะเป็นสัญลักษณ์ของเพิ่นนั่นล่ะ ซอแอนเราก็แชร์มาเนาะค่ะเนาะ พร้อมแคปชั่นว่าจั่งซี้ล่ะ ก็มีกันอยู่แค่นี้แล้วก็หัวใจสีแดงกับสีส้มอันสัญลักษณ์ เอ บี เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี ก็หลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลายหลายท่าน ดีใจนำค่ะเนาะอีกท่านหนึ่งเพิ่นก็ว่า คู่บุญหนุนนำสร้างสรรค์ส่งเสริมซึ่งกันและกันมีแต่เจริญรุ่งเรืองตลอดไปรัก เอ บี มากมายค่ะ อีกท่านนี่เพิ่นก็ว่า การถูก support ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ดี แต่การที่ถูก support จากคนในครอบครัวมันเป็นอะไรที่ใจฟูที่สุด สุดท้ายคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดก็คือตัวเราเองและคนในครอบครัว แต่สำหรับ เอฟ ซี คนนี้จะรักและสนับสนุนเธอตลอดไปรักไม่มีข้อแม้ เอ บี อัน เอฟ ซี ก็หลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์หลายเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ บอสบอยศิริชัยกับแอนซอแอนอรดีเนาะคู่รักแห่งปีเนาะสะออนเพิ่นตั้งแต่ ปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ อีกท่านก็ว่ากำลังใจให้กันและกันดีที่สุดค่ะ อีกท่านนี่เราก็ว่า น่ารักที่สุดและอีกหลายๆท่านหลายๆคอมเมนต์ก็ น่ารักที่สุดแล้วก็ส่งหัวใจเนาะค่ะเนาะยิ้ม ดีใจนำอันบอสบอยศิริชัยกับซอ บอสบอยศิริชัยกับซอแอนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็ฝากไว้เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแคนาดาในเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย